มีครอบครัวหนึ่งมีพ่อแม่และลูกสองคนครอบครัวนี้ มักทำกิจกรรมต่างๆ ด้วยกันเพื่อเพิ่มพัฒนาการของลูกทั้งสองคน วันนี้ก็เช่นกันวันนี้เรามาปิกนิกนอกบ้านกันนะ บรรยากาศดีลมหนาวพัดมาแล้ว ผู้เป็นพ่อกล่าวชวนลูกๆ
แม่เลยเสริมขึ้นมาว่า เรามาเล่านิทานดีไหมลูก
ครอบครัวแสนอบอุ่นนี้เวลาก่อนนอนพ่อและแม่ชอบเล่านิทาน ให้ลูกๆฟังจนลูกนอนหลับหรือวันไหนไม่ว่างจะเปิด YouTube ช่อง นิทานเด็กดีให้มีแต่เสียง เพื่อกล่อมลูกนอน วันนี้พ่อจะเล่านิทานเรื่องเด็กชายเกเรนะไปฟังกันเลย การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อแซมเขาเป็นเด็กเกเรมาก จนพ่อแม่ท้อใจไม่ตั้งใจเรียนทำลายสิ่งของ วันหนึ่งเขาโมโหที่พ่อแม่ไม่ซื้อของเล่นให้ จึงทำลายข้าวของแตกกระจายเละเทะไปหมด ทันใดนั้นตาก็เหลือบไปเห็นประตูลับ ที่พ่อแม่ห้ามเข้าไปเด็ดขาด แต่ด้วยความเกเรแซม จึงเปิดประตูเข้าไป ฮะนี่ฉันมาที่นี่ได้ยังไงที่นี่ที่ไหนกัน แซมตกใจมากเหมือนฝันเลย
สวัสดีเด็กเกเรฉันคือแม่มดที่คอยมองความเกเรของเจ้าอยู่ เจ้ารู้ตัวไหมว่าสิ่งที่เจ้าทำนั้นพ่อแม่เสียใจมาก เจ้ามีฐานะร่ำรวย พ่อแม่ให้หมดเพราะความรักแต่เจ้ากลับเอาความสบายนี้ มาทำร้ายพ่อแม่เหรองั้นข้าขอสาปเจ้าเป็นเลยละกันโอมลึกกึก
ทันใดแซมก็ยกมือขึ้นไหว้เหนือด้วยความกลัว อย่าสาปฉันเลยฉันสาบานจะเป็นเด็กดี หลังจากนั้นแม่มดก็ปล่อยเด็กเกเรมาก
เจ้าสาบานแล้วนะถ้าเกเรอีกข้าสามารถสาปเจ้าได้ตลอดนะจำไว้
หลังจากเหตุการณ์วันนั้นแซมก็ตั้งใจเรียน สอนการบ้านน้องและเป็นเด็กดีของพ่อแม่ ทำให้พ่อแม่ประทับใจภูมิใจในตัวแซมมาก และนิทานเรื่องนี้ก็จบลง
นิทานสนุกไหมลูก
สนุกมากเลยครับแม่หนูชอบฟังนิทานมากๆเลยครับ
นิทานช่วยพัฒนาทักษะความคิดเชิงวิพากษ์ นิทานสอนให้รู้จักผิดชอบชั่วดี นิทานช่วยให้เด็กๆจัดการกับอารมณ์ นิทานมันสนุก นิทานช่วยสร้างเสริมจินตนาการ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยจ้า